สวัสดีครับก่อนลูก จัสติน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนาวหลาย หนาวหลาย เบิ่งไง ไปถอดรองเท้าในรถแล้วก็เอาลบหิมะออกลูก เพราะหิมะออกจากเท้ามันเปียกแล้วมันหนาว หนาว ผัวเห็นก่อน ฮะ ไหนไฟ ไฟตารถฮ้าง เปลี่ยนไหน Du sitzt im Auto und dann mach deine Schuhe, Schnee klopft. ย่างขึ้นไปนี่หิมะหล่นใส่เกิบ ไฟตารถเสียไปอันหนึ่งนะคะ ฮ้างไปอันหนึ่งค่ะ ก็เลยดีที่ผัวมีสำรอง เปลี่ยน อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้เราก็จะออกจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็มาขูดรถ ขูดน้ำแข็งออกจากรถเสร็จแล้วนะคะ ตอนขูดไม่ได้ถ่ายนะคะ ลืม พอดีสามีเห็นไฟตารถทำไมฮ้าง สันวะ เปลี่ยนไฟตารถก่อน นี่ เปลี่ยนไฟตารถใหม่นะคะ นี่เสร็จแล้ว เอาคอยมัน เอาติดหมวกดีๆ ลูก บัง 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 จัสติน จัสติน Mach dein Ohr zu.
Kalt.
Ja.
Kalt, kalt, kalt.
Ja.
Immer noch kalt.
Das Ohr zumachen. Geh im Auto. อ่ะ อย่าไปกัดตรงนี้ มันจะขูด
Das Eis.
Das lassen. Das darf man nicht machen. Darf nur an Scheibe. Komm, geh mal. Leg mal mal, ja.
Wieso sind da zwei Eiswasser?
พร้อมที่จะกลับแล้ว อ่ะ เปิดมา โอ้ย เปิดได้บ่ละลูก รถก็จะหกๆ จักหน่อย เบิ่ง มันจิ โอ้ย โอ้ย ขนมอยู่ข้างหลังนะ เป็น มา มา อ่ะ Klopf, Schnee klopfen zuerst. Klopf. ถอดรองเท้าเอาออกก่อน ไอ้สู บายบาย เดี๋ยวต้องถอดรองเท้า จัสตินแล้วก็ Go, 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 bye bye.